พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านควนเนียง สร้างกลุ่มและระดมความคิดเห็นเพื่อเลือกปัญหาที่เหมาะสมที่สุดในการทำโครงงาน รวบรวมปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ และลงประชามติ ผลปรากฏว่าพวกเราต้องการให้โต๊ะเรียนสะอาดไม่มีขยะ พวกเราเริ่มต้นคิดโครงงานโดยใช้ใบงานคำถาม 5 ข้อ และจัดทำผังมโนทัศน์ฉบับร่างที่ 1 พวกเรานำเสนอผังมโนทัศน์ฉบับร่างที่ 1 ในห้องเรียน เพื่อให้เพื่อนในชั้นเรียนได้แสดงความคิดเห็น เสนอแนะ เพื่อปรับปรุงโครงงาน พวกเรานำเสนอผังมโนทัศน์ฉบับร่างที่ 1 ให้แก่ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านควนเนียง และได้บันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการนำเสนอ จากการสำรวจพบว่านักเรียนชั้น ป.4 โรงเรียนบ้านควนเนียง มีพฤติกรรมใต้โต๊ะเรียนรกรุงรัง มีเศษกระดาษ ดินสอ ยางลบ และของตกหล่นไม่เก็บให้เรียบร้อย ทำให้ห้องเรียนไม่สะอาด โต๊ะเรียนไม่น่าใช้งาน
จากการสำรวจปัญหาหาข้อมูลสถิติ พบว่านักเรียนไม่มีอุปกรณ์ในการจัดเก็บสิ่งของบนโต๊ะเรียนให้เป็นระเบียบ จากนั้นพวกเราได้ปรับปรุงผังมโนทัศน์ใหม่และจัดทำร่างโครงงาน พวกเราเริ่มจากการเก็บรวบรวมกระดาษเหลือใช้ ขึ้นโครงร่างกล่องด้วยการปะติดกระดาษเหลือใช้ จากนั้นนำเนื้อกระดาษที่ผสมกาว แล้วมาขึ้นรูปตามแบบที่ต้องการ แล้วนำไปตากแดด พวกเราช่วยกันทำเปเปอร์มาเช่ พวกเราประชุมทบทวนผลการทำงานที่ผ่านมาและปรับปรุงผังมโนทัศน์ร่างที่ 3 เพื่อระบุจุดที่ต้องแก้ไข พวกเราช่วยกันลงสีตกแต่งชิ้นงานเปเปอร์มาเช่ให้สวยงามและน่าใช้งาน จากนั้นสร้างการ์ตูนรณรงค์คาบิบาร่านำเสนอการใช้เปเปอร์มาเช่และรักษาความสะอาด พวกเรานำเปเปอร์มาเช่ไปใช้งานในห้องเรียนในการใส่อุปกรณ์การเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนชั้นป.4 ทุกคนรู้จักรักษาความสะอาดใต้โต๊ะและใช้เปเปอร์มาเช่เก็บของอย่างมีระเบียบ หลังจากการสรุปผลความก้าวหน้าโครงงาน พวกเราจัดทำผังมโนทัศน์ฉบับจริง พวกเราจัดนิทรรศการแสดงผลงานภายในโรงเรียนบ้านควนเนียง พวกเรานำเสนอและเผยแพร่ผลงานโครงงานคุณธรรมให้ผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านควนเนียง นักเรียนโรงเรียนบ้านควนเนียงได้ชมนิทรรศการและรับฟังการนำเสนอโครงงานของพวกเรา ขอขอบคุณค่ะ